มาดูคลิปนี้ครับ เมื่อศอกมวยไทยคว้าชัยญี่ปุ่นครับ เป็นการเจอกันระหว่างนี่ครับ น้องดาวสยาม ว.วันชัยครับ นักชกไทยครับ เจอกับทางของนักชกชาวญี่ปุ่นแชมป์เก่ารายการนี้นะครับ นั่นก็คือทางของซาเมจิมะ ริกิครับ ทั้งคู่นะครับเจอกันในรายการโคโดครั้งที่ 8 ครับ ในศึกชิงแชมป์ของ M1 Japan Lightweight Championship ครับ ก็คือชิงแชมป์ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ครับหมัดขวาดาวสยาม ริกิต้องถอยร่นเลยครับริกิครับหมัดขวาดาวสยามศอกขวาดาวสยามโอริกิหน้าสะบัดครับริกิเหมือนจะมีอาการพลือโชครับริกิครับเจอแข้งขวาครับอาการพลือโชเกิดการแปลกๆครับศอกขวาดาวสยามศอกขวาดาวสยามริกิลงไปหงายขาชี้ฟ้าครับหงายแลหวันเลยครับ โอ้เจอไปศอกครับ ระดมศอกใส่ครับเหมือนกับผ่อนกรรมการนับ 6 นับ 7พาฟื้นออกมานับ 8ไหวไหมไหวไหมจังหวะนี้ไหวไหมครับไหวไหมก็ลุยกันต่อครับหมัดขวาดาวสยามหมัดขวาตรงเข้าขวาเข้าใส่เจอหมัดซ้ายริกิครับระวังครับอย่าเหลาๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับหมัดซ้ายริกิศอกขวาดาวสยามศอกขวาดาวศอกขวาผ่ากาดลงไปนอนหงายแลหวันตั้งโอ้หน้าแหกครับโอ้หน้าผากแหกโอ้เนียนแปลบเลยครับโอ้เนียนแปลบพังเป็นแถบๆครับโอ้หน้าผากแหกครับโอ้แหกเหมือนไม่พูดดีกว่าครับ นี่ครับโอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดแมงแป้ครับดาวสยามครับ โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่ครับ